ก็สิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายขอมัดจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่
สวัสดี
สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับไหมจ้างกับ
พี่หยกครับ
วันนี้นะคะเรามีภารกิจย้อมผมให้พี่หยกใช่ไหมนี่หลังจากที่พี่หยกไปกัดสีผมมานะคะก็ได้ประมาณนี้เลยเป็นสีน้ำตาลนะคะนี่
เฮ้ย ออกแดงๆหรือเปล่า
ประมาณนั้นนะคะ
เออประมาณนั้นแหละ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาย้อมเป็นสีอะไรเอากล่องมาดู
กล่องเฮ้ยเดี๋ยวเอามาตั้ง
เราจะมาย้อมผมให้พี่หยกกันนะคะ เรามาดูกันว่าจะได้นี่
เนี่ยครับ
จะได้สีตามกล่องนี้ไหมนะคะ ทุกคนนี่มันมีข้างๆกล่องนี้ว่า ถ้าสมมติว่าผมเราเป็นสีไหนก็ได้สีนั้นนะคะ นี่เขาไม่ได้จ่าย
เราจ่ายเองครับโอ้โห
เราจ่ายเองอ่ะมา เราเอาขวดสีดำนะคะ เทลงไปเลย นี่ ปิดฝาแล้วก็ คนๆเขย่านะคะ เสร็จแล้วนี่ทุกคนได้แบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาแกะถุงมือกัน มา
เนี่ยครับทุกคน ดูซิว่าพี่จะเป็นไง โอ้ยโอ้ย
หยุมหัวมันนะคะ
คือผมฟูอีกเดี๋ยวผมจะฟ
อันนี้เป็นูช่างเถื่อนนะคะ เราเป็นช่างเถื่อนใช่ไหม
มันจะเถื่อนเท่าคน
<laughs> โอ้ยอยากแห้งไหมทำไมเธอ
แห้งเนี่ย เอาเยี่ยม
นี่นะคะ ทุกคนนี่คือสภาพหัวหยกนะคะ นี่ ผมก็จะออกประมาณนี้มาเดี๋ยวเอามาทำนี่เอายัง
เอาเลย
ปั๊มลงไปบนหัวมันแบบนี้นะคะ ถือ นี่เราก็อันนี้นะคะมันเป็นแบบหัวปั๊ม
โอ้โหกิน
<laughs> นี่ <laughs> ทาดาอันนี้คือกอซิลล่าที่หายตัวไปนะคะ
กินแรงมาก
ใช่กลิ่นแรงแต่ว่าสีออกดีนะยี่ห้อนี้ อันนี้เราก็บีบไปเหมือนสระผมอะทุกคน เป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะ แสบไหม
นิดหน่อย
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็ย้อมเสร็จแล้วนะคะ เราจะปล่อยทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาล้างออกกันดูว่ามันจะเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้จัดทรงก่อน เดี๋ยวเราจะเอาที่ครอบก่อน
ที่ครอบหัวอยู่ไหน ที่ครอบหัวรูปหมีอ่ะ
มาค่ะ
ก็แบบมีช่างส่วนตัวนะครับน้อง
เอาหูไปตัวเนาะ
ๆต้องหูก็ได้ตรงเนี้ยเออ
ไปอุ้มมันอย่างคนดูมันรู้เรื่อง
โอ้ก็แบบสบายอ่ะน้องๆมีช่างส่วนตัวนะอย่าโดนคิ้วนะ
ไม่โดนไม่โดน
เออมีช่างส่วนตัวก็เงี้ยหนู
เดี๋ยวรอครึ่งชั่วโมงนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาล้างออกไปเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วเป็นไงบ้างอ่ะข้างหลังก่อนข้างหลังสีเดิมก็จะประมาณนี้นะคะพี่หยกเอาแบบไล่สีนี่สีใหม่ก็จะออกเทาๆนะคะในกล้องมันดูไม่เห็นแต่ว่าของจริงเห็นชัดมากเลยเวลาออกแดด ดูเป็นคนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ก็แน่นอนก็คนมันหล่ออ่ะ
นี่นะคะทุกคนภารกิจของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาทำภารกิจอะไรก็อย่าลืมติดตามกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บาย